สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะมาสอนดูเหรียญวัดขตึกเชียงมั่นนะครับ หรือเรียกว่าอีกเหรียญอีกชื่อหนึ่งว่าเหรียญหน้าเณรหลวงพ่อเกษมนะครับ ปี สองห้าหนึ่งสี่ นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ เนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ จำนวนการสร้างน้อยมากนะครับนะแค่หลักพันต้นๆเองนะครับนะนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่เก๊ออกมาเยอะมากๆนะครับ แต่เวลาสังเกตนะครับนะเวลาหยิบพระขึ้นมาผมอยากให้สังเกตพิมพ์พระอันดับแรกเพราะว่ามีเก๊หน้าเด๋อด้วยนะครับนะครับ อันดับแรกเลยคุณต้องสังเกตนะครับ บริเวณตรงช่วงนี้ครับ ช่วงบริเวณช่วงประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับนะเนี่ยครับนะช่วงเนี้ยที่ผมชี้เนี่ยจะมีลักษณะนะครับ เป็นลักษณะเป็นขอบเป็นชั้นเป็นชั้นเหมือนลักษณะขั้นบันไดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะนะครับ จะเป็นเหมือนขั้นบันไดเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่นะ สมมติอันนี้ด้านหน้าเหรียญนะครับนะ ให้เรามองมาตรงด้านล่างนี่ครับ เราจะเห็นนะครับ เป็นเหมือนขั้นบันไดครับ ตรงนี้ครับ อ่านะครับ เป็นเหมือนขั้นบันไดครับ เป็นขั้นเป็นขั้น ถ้าไม่มีเก๊เลยนะครับนะ นะครับ ต้องมีนะครับ แล้วนะครับสังเกตนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อครับ ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ ตาซ้ายจะเล็กกว่าตาขวา สังเกตดูเห็นไหมครับ ตาซ้ายจะกลมเล็กกว่าตาขวา แล้วตาขวาจะอยู่สูงกว่าเห็นไหม ถ้าวัดถึงระเนระนาบเดียวกันครับ นะครับนะ ตาข้างขวาจะอยู่สูงกว่า และจะต้องใหญ่กว่า ถ้าผิดเพี้ยนจากหน้านี้ก็คือเก๊วางเลยนะครับนะ ไม่ต้องสนใจนะครับนะ นะครับ ตามขอบพวกนี้ครับ จะเป็นเหมือนลักษณะเส้นวงเดือนครับ ลองสังเกตดูเห็นไหม จะมีเหมือนรอยวงเดือนครับ ตามขอบนะครับนะ เห็นไหม แล้วผิวเขานะครับ จะออกเป็นแบบ เป็นแบบนะครับ ยุ่ยๆเหมือนหนังช้างเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม พื้นเหรียญเนี่ย พวกเนี้ยจะเป็นยุ่ยๆเหมือนหนังช้างเนี่ย เพราะว่าเป็นพระที่เขาช็อตนะครับ ช็อตนิกเกิลมานะครับ ทำให้ผิวเขาดู ดูแบบช็อตสมัยก่อนโบราณนะครับ ไม่มีความ นะครับ ไม่มีความเรียบร้อยของนิกเกิลนะครับ พวกนี้ก็เป็น จุดพิจารณาได้นะครับ มีความเหนอะของตัวนิกเกิลนะครับนะ เนี่ยพลิกข้างหลังมาด้านหลังนะครับนะ ก็จะเขียนเป็นลักษณะยันห้า เขียนว่าสร้างอุโบสถวัดขตึกเชียงมั่น เราสังเกตดีๆนะ หลังนะครับ จะอูมนะครับ หลังจะอูมเหมือนหลังเต่าเลยนะครับ สังเกตดูหลังอูมนะครับ อูมออกมานะครับนะ แล้วขอบนะครับ พวกนี้ครับ จะต้องบางนะครับนะ เห็นไหม ขอบจะต้องบางนะครับนะ ตรงหูเหรียญด้านหลังจะต้องมี นะครับ เป็นบ่านะครับ เป็นบ่านะครับ ตรงลักษณะเหมือนขั้นคันนานะครับนะ เนี่ยเป็นบ่าด้านหลังครับ เห็นไหม เนี่ยบ่า เห็นไหม บ่าเหรียญลึกๆเนี่ยนะครับนะ เนี่ยลึกๆนะครับ รอยสับนะครับนะ บ่าเหรียญลึกๆครับนะครับ แล้วมีรอยแต่งตะไบนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นรอยบั้ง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 รอยสับนะครับ ตรงหูเหรียญด้านหลังนะ เห็นไหม ขอบเหรียญ อ่ะ ขอบเหรียญเราสังเกตดู จะเป็นตัดมาครึ่งหนึ่งเห็นไหม ตัดมาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ฉีกขาดไป ตัดมาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ฉีกขาด ตัดมาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ฉีกขาดไปเห็นไหมจะเป็นตัดแบบละเอียดละเอียดครับเห็นไหม นะครับนะให้ดูรอบๆเหรียญเลยนะครับนะเห็นไหมรอยตัดนะครับจะตัดมาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ฉีกขาดไป นะครับนะ นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยครับ ถ้าเจอตัดนี้แท้เลยนะครับนะตัดละเอียดอย่างนี้ครับนะครับนะอ่ะนะครับสวยๆอันหนึ่งก็อยู่ประมาณนะครับนะครับ สามถึงห้าพัน นะครับนะอยู่ที่ความสวยนะครับนะ นะครับใครมีอย่างนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับนะเป็นความรู้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ